ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ ป่า... สัตว์ป่า กับสัตว์มนุษย์ เมื่อ 2 เดือนที่แล้ว พวกเราคงได้รับความรู้สึกดีๆไปกับธรรมชาติ ที่มีทั้งหนาวและเย็น สบายสบายได้นานกว่าทุกๆปี แม้มีมลพิษ PM 2.5 ผสมเข้าสู่โพรงจมูกบ้าง ก็ถือได้ว่าเรายังมีธรรมชาติเข้ามาช่วยบำบัดไว้ก็ยังดี ที่เคยร้อนทั้งปีทั้งชาติผ่านมาและผ่านไป หลายฤดู ผมจัดเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า เตรียมตัวเดินทางกลับกทม.ก็ยังพอมีเวลานั่งทบทวนถึงร่องรอยที่เหลือจากอดีตสู่ปัจจุบัน พอมองเห็นได้บ้าง แสงแดดยามเช้าที่พอคลายหนาวเย็นที่ผ่านชานเรือน มองไปรอบๆบ้านเมื่อ2 เดือนที่แล้ว เพลิดเพลินไปกับความคุ้นเคยในพื้นที่แห่งนี้มาก่อน ยังพอได้เห็นต้นไม้จากมือเรา และธรรมชาติจัดให้ไว้นานแล้ว นานแล้ว กลิ่นหอมตามสายลมโชยมา ใช่คือพญาสัตยาบัน อายุกว่า 20 ปี มีดอกเต็มต้น ที่มาของกลิ่นธรรมชาติผสมกลมกลืนกลางป่า พอเก็บเกี่ยวได้ โน่นเถาวัลย์พันเกี่ยวเลี้ยวลด ออกช่อดอกเหมือนมีใครไปประดับไว้ ตามเนินเขาบานสะพรั่งหลังร้อนจัด พญาเสือโคร่งนั่นเอง ต้นอินทนิลเป็นไม้ยืนต้น ดอกชมพูอมม่วง เมื่อ 20 ปีก่อน มีชาวบ้านหามาปลูกให้ ปลูกไว้ให้เทวดาและนางฟ้าผ่านมาชื่นชม ป้องกันพวกผีสางนางไม้มาใช้พื้นที่ ลมพัดลมเพจะไม่ถึงตัวเรา ชาวบ้านเชื้อสายกะเหรี่ยง เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ที่ไม่มีใครกล้าลบหลู่ กับต้นตะเคียนทองและตะเคียนเลือด เป็นไม้ป่าที่ไม่มีใครกล้าไปตัดทิ้ง ก็ยังอยู่ครบถ้วน ไม้ดอกยืนต้น ส่งกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นยาสมุนไพร อาจารย์หมอเณรไปปลูกไว้ ก็ยังไม่มีใครไปโค่นทิ้ง เดินดมกลิ่นไปกับอากาศยามเช้า หน้าหนาว หน้าฝน หน้าร้อน เรามีเพื่อนแท้คือธรรมชาติ ยืนอยู่ข้างตัวตลอดมา ที่หายไปไม่เหลือกลับมาให้เราเห็นอีกเลย นกเงือกที่จับคู่บินมาสร้างรัง ไก่ป่า เคยลงมาจีบเอาไก่บ้านของเราที่เลี้ยงไว้ ไปผสมพันธุ์ข้างๆบ้าน ลิงค่าง กระโดดไปมาตามต้นไม้หมดไปแล้ว แม้ชะนีที่ส่งเสียงเรียกผัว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  ดังก้องป่า ก็ไม่ได้ยินเสียงเรียกหาผัวอีก มนุษย์ใจร้าย กระหายหิว มันไล่ล่าดักยิง ดักฆ่าไปกินหมดไม่เหลือไว้เลย เป็นบริบทแห่งความหลากหลายในวิถีชีวิตของมนุษย์ที่มารวมอยู่กับคนใจสัตว์ เราคงไม่เรียกร้องขอกลับคืนมาอีกหรอก ให้พวกเขาไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดีด้วยเถิด สำหรับผมออกจากป่าธรรมชาติกลับมารวมอยู่ในหมู่มวลมนุษย์ที่ต่างต้องดิ้นรนเอาตัวรอดในเมืองหลวงต่อไปครับ เจ้านาย สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน